อ่ะแต่เช้านะวันนี้โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับนะครับคืนวันหยุดชอบวุ่นวายเสมอ <laughs> ลูกค้าปล่อยรถเก้าคันแล้วก็ซื้อเข้าใหม่วันนี้อีกเก้าคันนะครับมาในรายแรกทีมงานล่ะ เอา นะได้ครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้รับรถคันไหนจ๊ะ มาเชิญเลยครับเชิญเลยมาโอ้ X มิว X สีดำนะฮะอย่างสวยเลยคันนี้ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูเลย นะครับผมนะ อ่าไม่ไม่เหมือนอ่ะเพิ่งตื่นเลยจ้ะ <laughs> ลูกน้องปลุกจากวันหยุดเนี่ยอ่ะอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
จากสิมเลียงครับ
ศรีบุญเรืองกี่กิโลฮะ
ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
อ๋อ ร้อย
ร้อยเท่าไหร่
อ๋อประมาณสองร้อยโลใช่ไหมทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ครับ
อ่า อ่า อ้าวศูนย์ดีไงเนี่ย
เออใช่ไหม
ครับผมครับ
แล้วได้โปรโมชั่นอะไรครับวันนี้
อะไรนะ
แล้ววันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้างออกรถที่นี่
อันนี้ไม่รู้เลยผู้หญิงแฟน
ไหนอ๋อใช่ไหม
อ๋อส่วนแม่บ้าน
ไหนของเขาอยู่ไหนเชิญเชิญเขามาสัมภาษณ์หน่อยเออเป็นไงนะครับประมาณนี้ หลายคนนะฮะมาคือมากันด้วยกันเยอะประมาณนี้นะครับ <coughs> การการเขาบอกต่อไปคันไหนก็เตรียมเตรียมไว้เลยเดี๋ยวเดินไปนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็เหมือนที่บอกบรรยากาศตอนเช้านะเหงื่อแตกเลยแต่เช้าเลย <laughs> โอ้โห
รีบรีบจัดรีบโทรตาม
รีบจัด นะฮะผมนะ
ลูกน้องทุกคนพร้อมใจโทรตาม
วันหยุดครับเป็นอย่างนี้นะฮะ ร้านวุ่นนะวันไม่หยุดแค่นั้นแหละเงียบมิดนะโอ้โหอย่างชอบเลยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็มาให้ดูนะครับบรรยากาศว่าเนี่ยส่งมอบแต่ละวันเป็นไงบ้างแล้ววันนี้มีรถเข้าเก้าคันนะลายนี้ยาวคลิปวิดีโอนี้ยาวต่อเนื่องบอกเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นอะไร
เข้ามาแล้วตอนเช้า
ใช่เดี๋ยวเดินมันอยู่แถวนี้มันเดินไปเฮ้ยเรามีขาเราเดินไปได้
ก็ก็เดี๋ยวเดินไปไง เออ
เฮ้ยแต่โทรศัพท์พี่อยู่ไหนไม่รู้อะ
แต่แต่เล่นขามาปวด
วางเมื่อกี้
วางไว้เหรอ
ลงแขน
อ๋อใช่ไหมยังอยู่ยังอยู่อยู่นะ
แต่แต่แต่เล่นขามาปวดมากนะ
อ่ะ
อย่าเดินเยอะได้ไหม
เดี๋ยว เฮ้ยเราต้องเดินอยู่แล้ว นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูรถรอก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว มิว เอ็กซ์ นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ออกใหม่ก็เหมือนที่บอกนะครับว่ายังไงก็ต้องราคาหลักล้านแน่นอนนะผมก็เป็นเหมือนทางเลือกครับว่า ถ้าดูในราคาเงินสดนะเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่าลูกน้องขายไปให้เท่าไหร่แต่ผมมั่นใจว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องอยู่ประมาณล้านกลางๆเนาะประมาณล้านสี่ล้านห้าใช่ไหมถ้าคือถ้าจะเอาเงินสดไปออกนะแล้วอยากได้รถไซส์นี้ขี่นะฮะแต่มาหาผมมั่นใจครับยังไงลูกน้าก็ลูกค้า
ลูกค้า
ก็จัดไปให้หลักแสนเออแล้วบอกเลยว่าวันวันอาทิตย์นี้เราเอาใจคนตื่นเช้าอ่ะใครตื่นแล้วพิมพ์ว่าตื่นแล้ว
อ่า ตื่นแล้ว
ใครพิมพ์ว่าใครตื่นแล้วพิมพ์ว่าตื่นแล้วผมบอกเลยว่าวันนี้พิเศษกว่าวันอื่น
นะครับ อ่า
เอออะไรเนี่ยพิเศษนะไหนๆก็
นั่นก็
ปลุกเปาละบอกก็เอาโปรปลุกลูกค้าหน่อยแล้วกันนะประมาณนี้อันนี้มาด้วยกันเหรอครับ
อ่า
เอาอันนี้คันไหนจ๊ะ มาเอาฟอร์ดก่อนก็ได้นะฮะ มานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญเลยจ้ะเออ
ฟ้าฟอร์ดที่เขา
วันนี้อันนี้เซลล์คนไหนดูแลครับ
หนูนาจ้ะ
โอ้โหหนูนาสองคันเลยเหรอ การการ เรียกดูนากับอันนี้อันนี้ลูกค้าใคร อ๋อลูกค้าการใช่ไหมใช่ไหมอ่ะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้อันนี้ใครคนซื้อจ๊ะ
คนนี้ซื้อมานี่มาทางนี้
อ่า อ่ามาเออยืนยืนน้ำกันเลยยืนน้ำกันอันนี้เดินทางมาจากไหนจ๊ะ
เออเรียกเมืองค่ะ
เลี้ยงเมืองเฮ้ย รู้จักปะ
เลี่ยงเมืองสวนนันทนาค่ะ
อ่าขอนแก่นนี่แหละจ้าเอาง่ายๆเลยนะฮะนะไม่ไม่ใช่เลียบเมืองนะเลี่ยงเลี่ยงเมืองทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถที่นี่ครับ
เออเห็นใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
ก็ก็เลยมาเลยโอ้เป็นคนเห็นอย่างกับมาเดี๋ยวนี้
จ้ะ
<laughs> หยอกหยอกนะครับผมนะแล้วไงครับออกแล้วได้โปรโมชั่นอะไรจ้าวันนี้
เออ สิบเลขแสนค่ะ
ได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ
ฟอร์ดคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ประกงประกันได้จ่ายไหม
เออ ไม่จ่ายค่ะ
ก็คืออ้าวไม่ไม่จ่าย <laughs>
ประกันไม่จ่าย
เออ ไม่จ่ายแต่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่านะครับก็สิบบาทจบเลยใช่ไหมแล้วเป็นไงครับพี่แคบยกสูงออกยากไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยากครับ
เอกสารใช้อะไรบ้างของพี่
บัตรประชาชนใบเดียว
ตามโฆษณาไหม
ตามโฆษณา
คนค้ำคนค้ำ
ไม่มี
ไม่มี
ซื้อคนเดียวเลย
ครับ
เหมือนที่บอกนะฮะตามสโลแกนครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในเดียวเนาะเรนเจอร์ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวยกสูงออกใหม่นะอยู่ประมาณเจ็ดเกือบแปดประมาณนี้เนาะจะต้องถ้าออกใหม่จะต้องดาวประมาณน่าจะเป็นแสนผ่อนเกือบหมื่นอันนี้ผ่อนไปเท่าไหร่พี่ผ่อน
สิบบาท
โอเคผ่อนสิบบาทนะไปกันใหญ่แล้วครับ
ผ่อนสิบบาทไอ้บัตรออกรถสิบบาท
เฮ้ย เออแล้วผ่อนประมาณ
ผ่อนผ่อนเก้าพันครับ
ประมาณแปดเก้าพันนะก็เหมือนที่บอกครับไม่ต้องใช้เงินเป็นแสนไม่ต้องผ่อนเป็นหมื่นสิบบาทผ่อนหลักพันนะโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาที่อยู่ให้กับทีมงานไว้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนอันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวของล็อตผมจะมาเป็นของขวัญแต่ไม่บอกว่าคืออะไรนะแต่น่าจะบอกมาในคลิปแหละว่าเป็นเสื้อ นะเป็นเสื้อเป็นเสื้อตัวพิเศษให้นะครับเดี๋ยวขอเอาที่อยู่ไว้เลยเดี๋ยวผมส่งไปให้เฮ้ยอยู่ขอนแก่นนี่ไม่เอาซะอืมไม่เอานะฮะโอเค
เดี๋ยวเรียนมากเลย
เออเอ้ยขับรถมาเหรอมันสิไข่พูดนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห ไม่พักเลย <laughs> นะครับสวัสดีครับคนไหนคนซื้อจ้าอ่ะมายืนเลยครับอย่าบังรถเดี๋ยวหูยังไม่สวยเออให้โชว์รถหน่อยอันนี้ก็เป็นอเวนซ่ารถเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็เหมือนที่บอกออกใหม่นะอยู่ประมาณเจ็ดกับแปดแสนป่ะประมาณนี้นะนะครับถ้าคุยในเรื่องเงินสดนะถ้าอยากขับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยต้องมีเงิน save ไปเลยรถ เจ็ดที่นั่งจำไว้ครับเจ็ดแสนขั้นต่ำเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ลูกค้าได้เงื่อนไขนี้ไปเท่าไหร่ลูกค้าใครครับ <coughs> อ่าอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
มาจากโคราชครับ
อ๋อโคราชบ้านเองเออบ้านเองนี่นะครับแล้วเป็นไงครับทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่
ก็ดูติดตาม เฟซบุ๊ก ติดตาม TikTok
อ่ะโอ้โหเล่นหลายอย่างเชียวทวิตเลยครับทวิต
ครับ สวิตก็ติดตาม
อ่า เอ้ยเราไปเปิดตอนไหนเนี่ย <laughs> แล้วโอลิแฟนหนุ่มเหรอครับสมัครหรือยังอย่าหยอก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 นะ อ่าแล้วเป็นไงครับได้โปรโมชั่นอะไรครับวันนี้
ก็ได้ช่วยดาวห้าหมื่นช่วยผ่อนห้าเดือน
โอ้โหค่างวดเท่าไหร่เนี่ยช่วยผ่อนห้าเดือนแล้วงวดเท่าไหร่งวดเหลือเท่าไหร่
งวดละห้าพัน
อืมเป็นไง นะ แล้วราคารถขายไปลูกค้าเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหอันนี้รู้ราคารถเราไหมครับว่าเหลือเท่าไหร่
รู้แล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
สามแสน
สามแสนกว่าบาทนะ
ครับผมสามแสนเศษ
ประมาณนั้นนะครับลองดูนะครับก็คือแต่ถ้ารถต่ำกว่าห้าแสนเนี่ยช่วยห้าหมื่นนะแล้วช่วยผ่อนห้าพันเอ้ยช่วยผ่อนห้าเดือนด้วยนะเดือนละห้าพันประมาณนั้นคุ้มไหมครับคุ้มไหม
คุ้มครับ
ออกออกยากไหมรถเจ็ดที่นั่ง
ไม่ยากครับ
คนค้ำมีไหม
ไม่มีครับง่ายมาก
เหมือนเดิมเลยนะ เอ
ง่ายมากครับที่เคยออกรถมาบอกว่าที่นี่ออกง่ายครับ
อ โอ้ยขอบคุณมากครับโอเคครับขอเดินทางปลอดภัยก็อย่าลืมเอาที่อยู่ไว้ด้วยนะครับวันนี้แจกเสื้อทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าประมาณนี้นะครับ นะนะคันนี้เอาแล้วคันนี้เอาแล้ว เดี๋ยวคันไหนเสร็จก็เหลือ MU-X กับเอ่อ isuzu นะครับโอ้โห
เยอะมากวันนี้
วันนี้นะฮะก็
เหงื่อแตกตอนเช้า
วันนี้ก็คือใครจองใครออกรถวันนี้นะครับปกติเนี่ยต้องลดราคาหลักล้านขึ้นนะถึงจะแจกเสื้อนะแต่วันนี้ผมแจกทุกคนยังไงเออนะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับมาสวัสดีครับไหน เออนะแต่งอก็ถมแกนะรู้ๆกันนะรู้ๆกันสวัสดีครับมามาเดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์นิดนึงป่ะด้านหน้ารถหน่อยด้านหน้าแล้วโอ้โหนะอ่ะอันนี้ก็เป็นรถไซส์ใหญ่สุดนะน่าจะของวันนี้นะครับก็ออกใหม่กันเป็นล้านเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้กระหน่ำไปลูกค้าเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้มาจากไหนจ๊ะ
มาจากศรีบุญเรืองค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ค่ะ มีหลายโปรอยู่ค่ะ มีเจ็ดอย่าง
บาท รถเจ็ดที่นั่งก็ได้เจ็ดยางก็ได้เอาจำได้ป่ะครับมีอย่างไรไหม
มีหยังแหน่ก็คือมีอั่น
เอาอย่างแรกก็พอแล้ว
อั่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็อิหยัง
อ่า
เอ่อ สิบแลกแสนค่ะได้จริงค่ะ
ได้จริงไหม ก็คือเอาแบงค์สิบ
ค่ะ
มาทำอะไรจ๊ะ
มาแลกเป็นเงิน อั่น ดาวน์ค่ะ หนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทอ่า
เพิ่มจากที่เราดาวน์แสนหนึ่งแล้วก็มาเพิ่มมาสิเป็นสองแสนค่ะ
อ่าเป็นสองแสนอ่ะเดี๋ยวดูอย่างงี้นะครับอันนี้ไปดูได้รถเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่เนี่ยออกใหม่เป็นล้านนะถ้าซื้อซื้อซื้อผ่อนก็คือดาววันสองแสนผ่อนสองหมื่นกว่าอันนี้ลูกค้ามาแสนหนึ่งผมเพิ่มแสนหนึ่งเป็นสองแสนอะเคสนี้ไม่ได้ใช้เงินสิบบาทนะใช้เงินหนึ่งแสนผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้
ผ่อนเดือนละหมื่นสาม
หมื่นสามพันใช่ไหมประมาณนี้
ค่ะ หมื่นสามเศษๆค่ะประมาณนี้ค่ะค่ะ
อ่าหมื่นสามนิดๆเนาะ ประมาณนี้คุ้มไหม
นิดๆ คุ้มค่ะ
ถ้าจะไปออกใหม่นี้ดาวแสนหนึ่งผ่อนเท่าไหร่เนี่ยคิดว่า
สองหมื่นกว่าแม่นบ่ค่ะ
อืมขี่แตกครับบอกเลยค่ะงวดนะแล้วอันนี้ราคาเงินสดอะรู้ไหมว่าเขาขายเท่าไหร่
เก้าแสนกว่าๆบ่ค่ะค่ะประมาณค่ะ
ประมาณนี้นะก็หลักแสนไม่ถึงล้าน
ค่ะ
ประมาณนี้นะจ๊ะ
ค่ะจ้ะ
แล้วเป็นไงออกยากไหมรถเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่
ก็บ่ยากเด้อค่ะ
คนคำเด
คนค้ำบ่มีค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเล็กรถเล็กใหญ่รถถังอะไรผมก็บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
ให้ที่อยู่ทีมงานผมไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราส่งของขวัญไปให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเหมือนนี้เหมือนที่บอกพี่ถามว่าวันนี้พี่มีเงินหลักแสนนะอย่าขับรถเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่ไม่มีทางเห็นไหมเลยต้องมาหารถมือสองแล้วรถมือสองที่จะไว้ใจได้เหมือนป้ายแดงจากไหนฮะประวายสามเหลี่ยมออโต้จัดให้ฮะยังไม่หายเมาขี้ตาเลยครับผมบอกก่อนนะอ่ะให้ดูเรียบร้อยแล้วครับผมรับรถได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปก็ปล่อยก็เชิญลูกค้ารับรถรับรถได้เลยนะ
คันหนึ่งค่ะ อีกคันหนึ่งค่ะ
เอาน้ำมาให้หน่อยได้หรือปะไม่ได้หลักพักเลยนะครับผมนะ โอ้โหเมื่อวานเนี่ยผมของแท้วะผมอ่ะเฮ้ยวันนี้เดี๋ยววันนี้คุณมาสายเฮียมาสาย
มั่วนะ
อ่า มามาครับมาโอ้โหนี่ก็เป็น ของแท้นะอ่าอ่า All New นะฮะผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้บอกบอกเขาแล้วพี่โรลส์รอยไม่ต้องกลัวบอกเขาหยอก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 
นี่แหละชอบชอบพี่พี่เขายังไงเขา
จำไว้รถหรูอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออนะฮะเอาไงพี่เราเล็งคันไหนไว้
ครับผม ครับนี่ครับผม
อ่าคันนี้ไม่ไม่ไปถึงข้างหน้าเราเล็งอะไรไว้
ก็ เป็นตัวตัวยึกสูงเหรอสี่ประตู
เออนะครับอ่าเป็นไงบ้างพี่อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
ครับผม โกสุมครับ
โกสุเออโอ้โหมือนี่มีแต่คนมาไกลๆแสดงว่าเรามาวันหยุดกันได้เนาะเออแต่ถ้าวันปกติเนี่ยต้องมาไกลไงนะเลยว่าอยู่เอ้ยวันนี้มาใกล้กันก็เลย
โกสุมพิสัย
วันหยุดมาใกล้ได้เออปกติจะมาไกลนะครับแล้วได้โปรโมชั่นอะไรครับวันนี้
เออสิบลักแสนครับผม
จริงไหม
จริงครับผม
เขาชอบบอกว่าโกหกพี่ยังไงดี
ก็ก็ดูตามไลฟ์สดก็ก็ไม่เห็นโกหกนะ
ได้เป๊ะไหม
ไปครับผม
ก็ต้องมาลองเนาะ
ก็ดูไลฟ์ไลฟ์สดประจำทุกวันเลย
อ่าเราเราได้ตามไลน์ไหม
ไลฟ์ครับผม
แล้วเป็นไงออกยากไหม
ก็ไม่ยากครับ
นะคนค้ำอ่ะ
คนค้ำก็ไม่มี
ซื้อคนเดียวอีกแล้วเหมือนที่บอกครับทุกคันบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติเดียวแล้วของตรงของแต่งได้จ่ายไหม
ครับผม ครับผม ไม่ได้จ่ายครับ
คือสิบบาทจบเลยประกงประกันคือสิบบาทรู้เรื่อง
ครับผม ครับผม
ตามนั้นเลย
ครับผม
อ่ะโอเคครับพี่วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมนะเขาเหมือนที่บอกลองเป็นทางเลือกดูอันนี้ อันนี้
น้ำน้ำ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เคสใคร
เคสหนูนา
อ่ะคันนี้เหมือนที่บอกนะครับดีสุดีแม็กออกใหม่นะอยู่มันหกกับเจ็ดแสนป่ะประมาณนี้นะครับก็เหมือนที่บอกเลยถ้าอยากมีกระบะขับถ้าคุยในเรื่องของอ่าอันนี้ขายไปลูกค้าราคาไหนดูดิสุทธิไปเท่าไหร่ อ่ะให้ดูครับ
โอ้ยสี่แสนไป
โอ้โหสี่แสนกว่าบาทนะ
ใช่ค่ะผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท
เอา ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทโอ้โหสิบบาทออกรถนะเอาถามว่าถ้าพี่ไหนเงินสดเลย พี่ลองดูนะว่าถ้าพี่มีเงินสี่แสนกว่าบาทอย่างเงี้ยถ้าจะซื้อสดนะ ผมบอกยังไงก็ไม่ได้แคปใช่ไหมนะครับนู่นตอนเดียวเอาง่ายๆมีเงินสี่แสนอยากขับกระบะเนี่ยเงินสดเนี่ยยังไงก็ต้องมามือสองนะเหมือนที่บอกครับมือสองรับประกันป้ายแดงการันตีศูนย์มีแค่ป๊อปอายเท่านั้นที่อื่นไม่รู้ <laughs> นะแต่ผมมาของแค่พี่นะประกาศขนาดนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้รับสี่คันใช่ไหมนะครับ
ปล่อยรวดเดียวเลยสิ
ปล่อยรวดเดียวนะแล้วก็สิบบาทแต่งหนักจัดเต็มฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะวันนี้แจกเสื้อทุกลายใครอยากมีรถขับน่าจะอาทิตย์สุดท้ายโค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะถ้าใครซื้อผ่อนนะแต่ซื้อสดอ่ะได้ได้ในวันสุดท้ายกับโปรโมชั่นนะครับ น้ำท่อมเนี่ยหยอกหยอกหยอก
กินแต่เช้าเลย
โอ้โห
ดีดเลยอะ
เออแดดไม่มีด้วยนะครับประมาณนี้ ก็เหมือนที่บอกครับโปรโมชั่นก็คือเราจองอ่าจองหนึ่งพันเนาะถ้าจองในไลน์เนาะ อ่าอ๋อไม่ใช่ในรถลูกค้าโอ้โหดูว่าปล่อย เอ็กซ์ซีล็อกเอ็กซ์ซีเอาไปบรรลุทางนี้ก็ ไปไป บอกทุกคนออกมาปล่อยรถสิ พี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกเซลล์ออกมาให้หมดเลยมาปล่อยรถสี่คันอยู่แล้วออกมาให้หมดเลย นะครับผมนะเราก็จะมีธรรมเนียมครับการส่งมอบรถเอาอีหลาตัวน้อยๆจะไปบังหน้ารถ แล้วก็เป็นกบดอก
เดี๋ยวลูกค้าอย่าบังอ่า
ทำไมถึงเป็นกบอ่ะ
อย่าบังป้ายนะ
เคยเห็นดังแอ๊ก แอ๊กออกไปนะฮะก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับวันที่บอกพี่สนใจจองมาเลยหนึ่งพันมาหน้าร้านเนี่ยต้องจองต้องจองสองหมื่นเนาะ ต้องจองสองหมื่นนะ
ใช่
มาหน้าร้านจองหนึ่งหมื่นคือสองหมื่น จองสองหมื่นคือสี่หมื่นแต่ถ้ารถไซส์ใหญ่บน MU-X เนี่ยจองสามหมื่นคือหกหมื่นนะแต่ในไลน์ครับจองหนึ่งพันผมให้เลยตามเกรดรถนะต่ำกว่าห้าแสนให้ให้คืนหมื่นหนึ่งใช่ไหมมากกว่าห้าแสนให้สองมากกว่าล้านให้สามหมื่นอ่ะลองดูโอ้โห ก็ได้ทองหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นอ่ะนะฮะใครอยากได้รถนะครับพิมพ์ว่าพร้อมจองเนาะแล้วก็ inbox เข้ามาเลยเดี๋ยวเจอที่ดูกับโปรโมชั่นของเราครับจองหนึ่งพันรับไปเลยหนึ่งแสนนะครับแถมทองอีกหนึ่งเส้นนะทันสิบคนแรกนะเฮ้ยไม่วันนี้ในไลฟ์ให้หมดทุกคนเลย
หมดทุกคนเลยนะ
ของแท้นะผมบอกเลยยังไงพี่ประมาณนี้ตื่นเช้าอยู่คนดูมีไหมเนี่ย
อืม ใช่ สี่ร้อยคน
เออธรรมดา
มันเช้าอากาศมันดีมากนะวันนี้
เอออากาศดีฮะ เดินเตือนนะประมาณนั้น
เตือนเตือนเตือน
บอกตัวเอง
ใช่ดิโอ้
ลูกค้าบอกว่ามีแต่รถสวยๆครับ
นะ สวยทุกคันครับรับประกันศูนย์ทุกคันจ้ะ
สุดยอดครับของแท้
เออขอบคุณมากครับขอบคุณอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศการส่งมอบครับ นี่ประมาณนี้กำลังจะส่งมอบ ฮะ
ไม่ใช่เหรอมันมันมันกระพริบเลย
ใช่ใช่ มีเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเขาบอกส่งสัญญาณบอกผมละ
อ่าเจอกัน
มาตามมาเด้อมาเด้อเนี่ย
อ่ามาได้มาได้
เออเดี๋ยวเจอกันนะครับผมนะ ประมาณนี้อ่ะส่งมอบครับหนูนาก็บอกลูกค้าขึ้นรถแล้วปัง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 เลย ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยบรรยากาศคึกครื้นทุกวันนะครับถ้าวันไหนตื่นทันก็ได้โชว์ แต่ส่วนมากตื่นไม่ทัน
ตื่นไม่ทันนะครับ
เออนะครับผมนะ
จะเจอพี่ป๊อปไลฟ์สดเวลาไหนบ้างคะ
ทุกเวลาค่ะ เออตอนนี้คือโปรแต่ละโปรเราดูตอนในไลฟ์คือโชคดีไลฟ์นี้จะพิเศษกว่าไลฟ์อื่นก็คือจองหนึ่งพันลดต่ำกว่าห้าแสนเอาเอาไปห้าหมื่นแล้วทองอีกหนึ่งเส้น
อืม
ใช่ไหมถ้ามากกว่าห้าแสนเอาไปหนึ่งแสนได้ทองอีกสองเส้น
โอ้โห
มากกว่าหนึ่งล้านเอาไปหนึ่งแสนเหมือนกันแล้วก็ได้ทองสามเส้น นะครับ
เลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ ขอบคุณครับไปแล้ว
อ้าวเองจะยืนมาทำไมเขาจะปล่อยรถเองก็ไปยืนตรงนู้นดิโอ้ยแต่ละคน นะฮะเดี๋ยว นี่ครับไปแล้วคันแรก MU-X ของเรานะฮะ ลูกค้าเคสนี้ไม่ได้ออกรถสิบบาทหนึ่งแสนผ่อนหมื่นต้นๆนะครับเดี๋ยวไปยาวๆต่อ
พี่บอลกุญแจรถลูกค้าเหรอฟอร์ด
เอา
อ้าวเรียบร้อยครับ
ข้างหน้าคือไปไป
โปรโมชั่นของเรานะฮะเหมือนที่บอกซื้อรถแถมกุญแจแถมไฟเลี้ยวนะฮะ อ่าโอ้คุณพ่อเร่งได้แรงเลยอ่ะ สามเหลี่ยมออโต้
รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้
สวัสดีครับโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ ดีแม็กแดงนัดจากทรงท่อลั่นสับระเบิดนะฮะผมบอกเลยไม่โดนใบสั่งไม่ใช่ปอครับกับดีแม็กนะ อ่ะต่อไป นะอ่าอันนี้อเวนซ่าครับ
สามเหลี่ยมออโต้
รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม
เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้
อันนี้ก็อเวนซ่านะครับออกใหม่มาเจ็ดแสนจัดไปลูกค้าครึ่งนึงสามแสนห้าประมาณนี้นะครับ มาคัน อ่า
อะไร ไปข้างซ้ายอ่ะ มันจะมีข้างเดียว
อ๋อ
รุ่นนี้ออกข้างเดียว
อ๋อ ไปเวอร์ชันนั้นไปนะครับเดี๋ยวลบรถนิดนึงครับ
สามเหลี่ยมออโต้
ไม่ไม่อันนี้กันอ่ะ อ่าประมาณนี้คือคืนกันตั้งแต่เช้า
เอฟ ซี เหมือนกัน โอ้โห
เอาไป
สามเหลี่ยมออโต้
รถสวยถูกใจ
รถสวยถูกใจไกล
ไกล
ไกลแค่ไหนก็คุ้มเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า
แค่ไหนก็คุ้ม เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะโอ้โห นะโล่งอีกแล้วครับเฮียนะเฮียบอกเดี๋ยวใจเย็นป๊อปเดี๋ยวเฮียจัดให้หยอกหยอกเฮียแม่ <laughs> บอกว่าโล่งหน่อยเฮียสั่งเข้ามายังไงสต็อกป้ายแดงนะครับผมนะใจเย็นนะครับเฮียนะอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอาสักช่วงเที่ยงเที่ยงดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเที่ยงนี้เจอกันนะกับรถเก้าใหม่เข้าใหม่เก้าคันขับฟรีเก้าเดือนทุกคันไปเลย
อืมตึงแล้ว
เป็นไงช็อกตาแตกกันเลยนะครับกดเลขเก้าแชร์เข้ากลุ่มหัวใจรัวๆไว้หรือใครจะจองสิทธิ์ขอดูก่อนว่าเก้าคันไหนที่ขับฟรีเก้าเดือนนะผ่อนหลักพันด้วยผมบอกก่อนเฟียวทุกคันนะครับก็กดเลขเก้าแล้วก็แชร์เข้ากลุ่มหัวใจรัวๆไว้นะเหมือนที่บอกกับโปรโมชั่นของเราจอง หนึ่งพัน รับไปเลยหนึ่งแสนและ หนึ่งพัน น่ะถ้าไม่ผ่านอ่ะผมไม่คืนด้วยนะครับแต่ถ้าผ่านอ่ะไม่ได้คืน หนึ่งพัน นะได้คืน
หนึ่งแสน
อ่าไวด้วยโหไวด้วยตอนเช้า
ของแท้ นะครับแล้วสิบคนแรกนะรับทองไปอีกหนึ่งเส้นโอเคไหมคนแนะนำเอาไปอีกหนึ่งหมื่นนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้หรือสามเหลี่ยมออโต้นั่นเองนะฮะไลฟ์สดช่วงเช้านะครับก็แล้วแต่โปรเหมือนโปรนี้คือพิเศษคือโอ้โคตรสวยเลยว่ะแคปคนนี้ ดูก่อน โอ้โห เป็นไงครับแต่งธรรมดาโลกไม่จำ รถใครเนี่ย นี่นะฮะผม นี่ครับเหมือนที่บอกพิเศษในไลน์นี้คือ แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับดูการแต่งของผมครับกระจังหน้าฟอร์ด
ปล่อยวันนี้ครับวันนี้ปล่อยเที่ยง
ฮะ
ปล่อยเที่ยงวันนี้เตรียมปล่อย
นะไม่เป็นไร
ไหนครับขายแล้ว <laughs> แต่อยากได้ผมก็เอาให้อีกอ่ะใคร
อ๋ออ๋อ
เอ
อ่าไฟตาแดงด้วย
อ ตัวนี้เขาเรียกว่า Eye Devil อ่าแปลภาษาไทยคือ
อ่า
ตาปีศาจ
อ่า
อ่าดีไม่ส่งไปทางผม
ไม่เหลือตั้งแต่เมื่อวานละนะสี่บวกสี่เป็นหกแล้ว อะไรนะอ่ะลองดูครับนี่เป็นไงตาเดวิลยางมอนเลย
มอนสเตอร์
เออนะฮะ ประตูประตู
อะไรวะ
โอ้โหเกือบของจองแล้วน้องรักของพี่นะฮะอ่ะสุดท้ายน้ำมันเต็มถังครับ <laughs> ฮะ ท้ายเหล็กครับโอ้โหให้ดูดิ นี่เป็นไง ฮะของแท้ครับที่เนี้ยผมบอก
เฉพาะชุดแต่งก็ร่วมสองหมื่นแล้วครับ
โอ้โหจะอยู่อะไรสองหมื่น <laughs> นะประมาณนั้นนะครับสวยจัดทุกคัน อ่าเฮ้ยน้ำหวานจังเลยนะอ่ะประมาณนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากนะครับใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือถ้าโทรไม่รับแชทไม่ตอบแนะนำเข้ามาหน้าร้านดูแลดูแลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่เที่ยงนี้นะครับเราเราจะพาดูรถเข้าใหม่กันวันนี้ขอบคุณมากครับ